สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้น้องมดสิพามาอัปเดต ไฟ อัน ไฟให้เบิ่งว่ามันสิดับไปยามมื้อเช้านี้เนาะ เบิ่งเป็นหมอกเต็มเลย พุ่นน่ะ โอ้ยลมเย็นขนาดเลยจ้ะ ดูบรรยากาศ อุ้ย ดูบรรยากาศ พุ่นน่ะเบิ่งหมอกเต็มเลยแหม โอ้ยยังขึ้นเป็นสายเป็นสายอีกอยู่บัดทีนี้ พุ่นน่ะ ลามไปหลายกว่าเก่าอีกบาดนี้ ลมก็แฮงบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยไงกรุบเลยหม้องนั้น นะเบิ่งต้นไม้อะโลด <coughs> เป็นหวัดยังบ่ทันได้เซาอยู่ป๊าดที่โถลมแหมพี่น้อง ป๊าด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  ลมกระโชกแรง พุ่นน่ะเบิ่งต้นไม้ เขาลูกนั้นเกือบบ่เห็นแล้วเขาลูกนั้นเป็นสลัวสลัวเป็นครึมๆ เป็นหมอกปกคลุม อุ้ยหนาวพร้อมเด้บัดนี้เบิ่งเบิ่งลม เบิ่งลมเอาโลดจ้าพุ่นน่ะ มาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่ง มื้อนี้ลามมาทางนี้แล้วมื้อนี้ ลมเทิงลมมันแรงพร้อมอะ เนี่ย โอ้ยหนาว ฟังเสียงลมบ่คะ เบิ่งต้นไม้ใหญ่ โอ้ย เบิ่งต้น <laughs> ต้นสน ต้นสนมันตีกันป้อแป๊ะป้อแป๊ะอยู่ โอ้ยว่ามันสิปลิว น่ะ แฮงบ่แฮงเบิ่งเอาโลดจ้าโอ้ยว่ามันสิปลิวโลดว่ะ <coughs> โอ้ยน่ะเครื่องบิน ว่ามันสิปลิวเอาโลด น่ะลมก็ยังไปตามทิศทางอะ ควันยังไปตามทิศทางของลมเบิ่งก้อนเมฆไหลมันมันตามแรงลม ไหลเร็วขนาดเลย โอ้ย <laughs> มาแต่ละเที่ยนี่ว่ามันสิปลิว น่ะเบิ่ง โอ้ยนะ <laughs> โอ้ยลมแฮงคักขนาดเลยมื้อนี้ ลมแฮงลมแฮง ทางนั้นคือเป็นครึมๆคักแท้วะคือเป็นมัวๆ สลัวๆคัก แต่ทางนี้เป็นทรงแจ้งๆอยู่เบิ่งเขาทางนั้น ตีกลับไปตีกลับมาแรงลม เอ้ย ขนาดแตกคัก มาแต่ละเที่ยแหม การบ่มีลมมันก็บ่ไปเร็วปานนี้แล้วนี่มันมีลม ยามมื้อคืนนี่เห็นเป็นแสงประกาย ประกายไฟเพิ่นแล้วขึ้นมาเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นมาคือกันเดะเมื่อคืนนี้ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ อัปเดตให้ชมวันที่สิบเอ็ดเดือน แปด <coughs> โอ้ย สะออน <laughs> สะออนลมพู้นน่ะ ฟังเสียงธรรมชาติกันนะคะ ไหลไปไหลไปตามเป็นเส้นเลย เสียง เสียงเหมือนยอด ฟังเสียงลม เสียงธรรมชาติ โอ้ย ลมแรงดีขนาดเลยมื้อนี้ แรงกว่ามื้อวานอีก เสียงรถ บ่แม่นเสียงฮอ เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยจ้ะ ว่าสถานการณ์เป็นจั่งใด